สวัสดีครับสันติรัชฟาร์มวันนี้มาดู ทดสอบสปริงเกอร์ STR ห้าศูนย์สอง นิ้ว อันนี้หัว สิบ มิล ได้แรงดันที่ สองจุดสอง บาร์ สองจุดสาม บาร์นะครับ ความยาว หัว สิบ มิลนะครับ อันนี้ปั๊ม submerse สองนิ้ว สองแรง ก็จะเป็นแบบนี้ ได้ระยะ ยี่สิบ เมตรพอดีครับ วางท่อไป สุดปลายท่อนี้คือ วัดมาห้าท่อน ห้าสี่ยี่สิบ ความชื้น ความชุ่มชื้น สุดปลายท่อนี่คือ ยี่สิบ เมตรพอดีนะฮะ ก็จะมีเลยขึ้นมาอีกนิดนึง เลยมาประมาณอีกสัก เมตรถึงสองเมตรนะครับ ตอนนี้ลมสงบ นะครับ ลมสงบมาก ได้ประมาณนี้ครับ ปั๊ม submerse สองนิ้วสองแรง ที่แรงดัน สองจุดสอง บาร์ เดี๋ยวไปวัดกระแสไฟดูครับว่ากินกระแสไฟที่เท่าไหร่ หัวสิบมิลนะครับ หัวเล็กสุด ของรุ่นนี้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ให้ดูไกลนะครับ ภาพไกลๆ ครับ อันนี้เป็นท่อส่งสามนิ้วนะครับ ท่อสามนิ้ว ท่อทนแรงดันสูง สามนิ้ว วัดดูกระแสไฟ เป็นกระแสที่เท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด แอมป์ นะครับ เนี่ย submerse อันนี้ น้ำรั่ว ครับ ก็มีแรงดันสูงนะครับ อันนี้คือน้ำรั่ว แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ สายนี้ใช้มาสี่ปีแล้ว ถึงจะรั่วแบบนี้แต่ก็ยังใช้ได้ครับเนี่ยต้องตัดออกแล้ว เพราะว่าโดนหญ้ามันแทงนะครับ อันนี้เป็น submerse สองแรงสองนิ้วนะครับ แต่ผม ขยายท่อส่งขึ้นมาเป็นสองนิ้วครึ่ง นะครับ ข้องอข้างบนเป็นสามนิ้ว แล้วก็ออกมาที่ท่อสามนิ้ว เดี๋ยวมาดู ที่หัวขนาดสิบสองมิลต่อนะครับ แค่นี้ก่อนครับ นิดนึงนะครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนหัวนะครับ นี่ อันนี้หัวสิบมิลนะครับ ทำตรงนี้ออกปุ๊บ แบบนี้นะครับ อย่าลืมข้างในจะมี ซีลโอริงหนึ่งตัวนะครับ อย่าให้หายนะครับ น้ำจะรั่ว อ่ะ สิบมิลเปลี่ยนไว้ สิบสองมิล ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่มันจะได้แบบนี้นะครับ ลงเข้าไปเลย ครับ หมุนเกลียวเข้าไปใช้มือเดียวนะครับ ไม่ต้องขันแน่นมากครับไม่ต้องใช้ประแจขัน ครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวมาทดสอบความแรงกันนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูกำลัง กินกระแส สิบเอ็ดจุดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ อันนี้หัวสิบสองมิลนะครับ nozzle สิบสองมิลลิเมตร มันก็ได้ระยะประมาณนี้ เม็ดน้ำมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้น มาดูระยะกันนะครับ มาดูที่แรงดันที่ทำได้ อยู่ที่สองบาร์พอดี นะครับ แรงดันที่สองบาร์พอดีเป๊ะครับ สองบาร์ ความไกลที่ได้นะครับ มีฟองอากาศเยอะเลยนะครับ แรงดันสองบาร์ นี่คือมุมกว้าง สังเกตนะครับว่า สิบสองมิลจะได้ไกลกว่าสิบมิลอีกครับ ไกลกว่าจริงๆครับ สิบสองมิลจะได้ไกลกว่าสิบมิล ถึงแม้แรงดันจะลดลงนะครับ แล้วน้ำปริมาณน้ำก็จะได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ จะชุ่มเร็ว ถือว่าโอเคกว่าสิบมิลเลยนะครับไกลกว่าด้วย ดูนะครับ ดูความชุ่มชื้น ตรงนี้ยี่สิบเมตรนะครับที่ปลายสาย ขยับมาอีกสองเมตร นะครับยี่สิบสองเมตร เฉลี่ยก็ประมาณยี่สิบเมตรแล้วครับ มันจะมีช่วงไปกลับนะครับ ไปกลับความไกลมันก็จะต่างกันอยู่นิดนึง ขากลับมานะครับขากลับมานี่จะ พ่นได้ไกลกว่าเดิม ยี่สิบเมตร พอดี อ่าถามว่าเปียกเสมอดีไหม ดูนะครับ บริเวณปลายน้ำมันจะพ่นไกลแล้วก็จะยุบเข้า นะครับก็จะถึงประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนต่ออีกครึ่งหนึ่งไป ก็จะเป็นเห็นไหมสายน้ำข้างล่างครับ มันมาจากตัวใบพัดตรงนี้ที่เป็นตัว ขับเคลื่อนสปริงเกอร์อ่ามันก็ช่วยกระจายน้ำด้วยนะครับ ใบพัดตัวนี้นะครับ นะครับมันก็ตีน้ำให้ ลงมาช่วงใกล้ด้วยนะครับ ตีแบบ ชุ่มเสมอแน่นอนครับ แรงดันก็จะอยู่ที่ สองบาร์นะครับ นี่ครับตัวขับเคลื่อน นะครับ เป็นจังหวะให้ ปลายตะขอตรงนี้ กดกระจายน้ำเวลามันกดปุ๊บน้ำมันก็จะฉีดได้ใกล้ลง เวลามันไม่กดมันก็จะฉีดไปไกลขึ้น ครับ เดี๋ยวมาดูขนาด สิบสี่ มิลต่อนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูขนาดหัวพ่นนอสเซิลสิบสี่ มิลนะครับกินกระแสที่ สิบเอ็ดจุด ห้าหก ตัวหลังไม่คิด สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ มาดูระยะพ่นแล้วก็แรงดันนะครับเหมือนเดิม สิบสี่ มิลนะครับก็ปริมาณน้ำก็จะออก เยอะขึ้นนะครับ นะครับ ลำน้ำก็จะใหญ่ขึ้น ทำให้ความชุ่มชื้น ชุ่มชื้นเร็วนะครับแต่สังเกตว่าน้ำจะไม่ค่อยเป็น ฝอยแล้วนะครับ ก็น่าจะเกิดจากว่าแรงดันในท่อ มันลดลงนะครับเพราะว่าหัวพ่นมันใหญ่ขึ้น น้ำมันออกได้เร็วแรงดันก็ไม่ ไม่สูงนะครับเมื่อแรงดันไม่สูงเห็นไหมครับ อ่าแรงดันเหลือแค่ หนึ่งจุดหก บาร์นะครับซึ่ง ในสเปคของสปริงเกอร์ระยะไกลรุ่นนี้ก็คือจะ ได้ประสิทธิภาพที่แรงดันสองบาร์นะครับจะเทียบให้เห็นนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันตรงนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้แรงดันต่ำ น้ำมันฉีดได้จริงครับแต่ว่ามันไม่เป็นฝอย นะครับ อันนี้คือ ไม่แนะนำเลยนะครับไม่แนะนำให้ใช้หัวที่มันใหญ่กว่านี้ นะครับ หัวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเหมาะนะครับกับการใช้รดพวกพืชต้นเล็กๆแต่ถ้ารดสนามหญ้านี่โอเคนะครับได้ เพราะว่าเราจะกินกระแสไฟน้อยลงแล้วก็จะทำให้มันชุ่มชื้นเร็วขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็จะได้ระยะทางที่มันใกล้เข้ามาอีกนิดนึงนะครับ มาดูที่ หนึ่งจุดหก บาร์นะครับว่าได้แรงได้ระยะที่เท่าไหร่ อ้าว ก็ การ กระจายน้ำนะครับก็ยังได้ยังใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้แต่ว่าเม็ดน้ำมันจะใหญ่ขึ้นแค่นั้นนะครับพืชต้นเล็กๆนี่ไม่เหมาะนะครับ พืชต้นเล็กๆไม่เหมาะที่จะใช้หัวขนาดนี้กับแรงดันปั๊มแค่นี้นะครับ นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสนามหญ้านี่ไม่มีปัญหาครับได้เลย นี่เปียกชุ่มหมดแล้ว สามสี่รอบนี่ชุ่มหมดแล้วครับ เดินชุ่มหมดแล้วนะครับ อันนี้หัวสิบสี่มิล ปั๊มสองแรงก็ น่าจะใช้ได้สูงสุดแค่นี้นะครับ เพราะว่าหัวสิบหกมิลผมก็ลองดูแล้วมันก็ได้เม็ด เม็ดน้ำมันใหญ่มากนะครับมันไม่ได้ไกลขนาดนี้ด้วย เหมือนเดิมนะครับปลายท่อที่ ยี่สิบเมตรนะครับเสาต้นเดิม ถึงปลายท่อไหม ไม่ถึงแล้วใช่ไหมครับอ่าไม่ถึงแล้วจะหายไปประมาณหนึ่งเมตร นะครับก็จะเหลือประมาณสักสิบเก้าเมตร นะครับ สิบเก้าเมตร มันจะมีระยะที่มันยุบเข้าไปนะครับเนื่องจากว่าตัวกระจายน้ำมันกดเข้านะครับ กระจายน้ำกดเข้าเพื่อให้น้ำมัน ไปทั่วบริเวณนะครับ แต่ว่าเวลาที่มันส่ายสองรอบเนี่ยมันก็ ชุ่มเหมือนเดิมนะครับเห็นไหม นะครับเม็ดน้ำใหญ่ๆขึ้นนะครับ อันนี้คือหัวสิบสี่มิลซึ่งจะแนะนำว่า น่าจะใช้หัวใหญ่สุดคือสิบสี่มิลนะครับถ้าปั๊มขนาดนี้ นะครับขึ้นอยู่กับแรงดันของปั๊ม ถ้าเกิดว่าใครมีปั๊มที่แรงดันสูงนะครับหัวสิบสี่มิลแล้วก็ มันทำถ้าหัวสิบสี่มิลทำแรงดันได้ถึงสองบาร์มันก็จะได้ไกลขึ้นอีกนะครับ แล้วก็น้ำมันจะเป็นฝอย เหมือนที่เราทดสอบขนาดสิบสองมิลนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาทดสอบ อ่าแบบใหม่ๆให้ ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจ ศึกษาเรื่องระบบน้ำนะครับ ครับผมวันนี้สันติรัชฟาร์มก็ขอสวัสดีครับ